สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยนต์รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวมิกนะครับครึ่งข้อนะครับสีเขียวนะครับสีนี้ขายดีมากเลยนะครับลงเมื่อเช้านี้ตอนนี้เหลือแค่เบอร์สิบกับสิบเอ็ดนะครับหมดเกลี้ยงเลยเบอร์เล็กนะครับเบอร์กลางก็หมดแล้วนะครับก็ผลิตรอบเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ เบอร์รองเท้าก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีไซส์ครึ่งนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ตัวมิกตอนนี้นิยมมากนะครับทุกสีเลยนะครับตัวนี้สีเขียวพื้นดำนะครับ เป็นพื้น All Star ทั่วไปนะครับอ่าก็ตรงมิกนะครับจะมีนวมนวมที่หนามากนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็สนใจแบบไหนทักมาได้เลยนะครับแล้วก็ตรงโลโก้นะครับจะเป็นหนังนะครับ หนังสีดำนะครับ ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับจะมีรูปพร้อมราคาทุกรุ่นในร้านนะครับลอง search ดูนะครับร้านก่อนนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับทางร้าน รับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับอ่าก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับก็ดูแบบได้ที่ ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับอ่าประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับดูที่ ไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับอ่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ได้มา วัสดุดีมากนะครับดูได้ที่ TikTok นะครับหรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ อ่าโปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับที่ ไลน์ ก็มีนะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ